ปทุมธานีนายกแจ๊สอุดหนุนงบ หกสิบสาม ล้านจ้างครู สามร้อยสี่สิบสี่ อัตราเพิ่มศักยภาพเด็กปทุม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงเรียนสามโคกตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานมอบเงินอุดหนุนงบประมาณโครงการจ้างบุคลากรเสริมการเรียนการสอนให้แก่สถานศึกษาพร้อมมอบนโยบายทิศทางการดำเนินงานทางด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการอุดหนุนงบประมาณและการปฏิบัติงานของครูอัตราจ้างที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีให้การสนับสนุน
นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็ต้องเรียนว่า ทางอบจเรา เราบริหารงาน ทั้งหมดเนี่ยเราประสบความสำเร็จ นะจากงบประมาณพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเราคงไม่ใช่แค่นี้ นะฮะเราเป็นจังหวัดเดียวที่ตอนนี้ทั้งหมดนะที่เรา
ด้วยกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้จัดทำโครงการจ้างบุคลากรเสริมการเรียนการสอนให้แก่สถานศึกษาอุดหนุนงบประมาณประกอบด้วยหนึ่งอุดหนุนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบอัตราเป็นเงิน
สนับสนุนไป เสริมการเรียนการสอนนั้น ยอดทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่อัตรา สามร้อยสี่สิบสี่ท่าน นะเรายอมเสียเงินถึงหกสิบสามล้านบาทแต่ขณะเดียวกัน ไม่ใช่แค่นี้นะไม่ใช่แค่นี้ตามแผนที่ทำไว้
ยี่สิบแปดล้านสองแสนบาทสอง
นะครับ ทางพี่น้องชาวอิสลามนะครับ
อุดหนุนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสองจำนวน เก้าสิบสาม อัตราเป็นเงิน สิบเจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท สาม อุดหนุนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีจำนวน สามสิบเก้า อัตราเป็นเงิน เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสองพัน บาท สี่ อุดหนุนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปทุมธานี
สรรนะครับสามสิบเก้าอัตราด้วยกันนะครับเป็นเงินเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับ
ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจำนวน สี่สิบสองอัตราเป็นเงินเจ็ดล้านห้าแสน บาทสี่ อุดหนุนวิทยาลัยเทคินปทุมธานีตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีจำนวนยี่สิบ
เชิญปรบมือด้วยครับ ทั้งห้าหน่วยงานก็ได้รับมอบเรียบร้อยนะครับ
อัตราเป็นเงินสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ค่ะขอเรียนเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะขอเชิญ
หกสิบสามล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันบาทเพื่อให้การดำเนินงานเงินอุดหนุนงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและตรงตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน
ความสำคัญของนโยบายการบริหารงานด้านการศึกษาที่ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
นะครับ
โครงการจ้างบุคลากรเสริมการเรียนการสอนให้แก่สถานศึกษา พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าขณะนี้ทีมผู้บริหารทั้งหมดทีมข้าราชการประจำท่านผอ.ทั้งหมดได้มาประชุมคุยกันปรากฏว่าปัญหาที่ได้รับจากโรงเรียนต่างๆขาด
สิบเจ็ดล้านนะคะสี่แสน แปดหมื่นสี่พันบาทสำหรับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม
ยินดีน้อง
บุคลากรรูในขณะที่จำนวนเด็กนักเรียนเพิ่มอบจ.จึงได้ประชุมหารือกันตั้งงบประมาณเพื่อเป็นการจ้างบุคลากรเสริม
ยังนะคะอีกสักครู่นึงค่ะ
การเรียนเรียนการสอนให้แก่สถาบันศึกษาต่างๆที่ขาดแคลนบุคลากรครูต้องใช้งบประมาณถึง หกสิบสามล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันบาทต้องจ้างครูเพิ่มถึงสามร้อยสี่สิบสี่คนซึ่งมากที่สุดคงไม่มีจังหวัดไหนจ้างครูเพิ่มมากขนาดนี้นี้ซึ่งวันนี้ได้มอบนโยบายแล้ว
คือเราต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้เนี่ย จากทีมผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็ ทีมข้าราชการประจำท่านผอ. ทั้งหมดโดยการนำของท่านปลัดเนี่ย นะเรามาประชุมคุยกันนะฮะแต่ปรากฏว่าปัญหาที่
ก็ให้เข้าใจว่าต่อไปนี้การเบิกจ่ายทั้งหมดอบจ.
ได้รับจากโรงเรียนต่างๆนั้นเนี่ย
เบิกจ่ายเงินให้แต่ละเขตไปเลยแม้แต่ทางวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีเป็นสถาบันที่สำคัญและเด็กเยาวชนกำลังต้องการเติบโตฝึกอาชีพต้องหาบุคลากรครูถึงยี่สิบอัตราที่ต้องมีความรู้ความสามารถจริงๆเข้ามาเสริมส่วนการเบิกจ่ายเราก็ได้คุยกันแล้วเราเบิกจ่ายให้ก้อนเดียวไปเลยให้ไปจัดการ
คือแต่ละโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นประถมไม่ว่าจะเป็นมัธยม นะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอย่างเงี้ยเขาก็ต่างคนต่างก็ขาด นะขาดบุคลากรครู นะแต่มันเด็กนักเรียนเพิ่ม แล้วจะทำยังไง นะฮะอบจ. จึงได้ประชุมหารือกันแล้วก็ตั้งงบประมาณขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการจ้าง
กันเองไม่ใช่ทุกอัตราจ้างต้องรอรับเงินเดือนจากอบจ.ให้แต่ละเขตไปผ่านเอง
บุคลากรเสริม นะการเรียนการสอน นะครับให้แก่สถาบันศึกษาต่างๆที่ขาดแคลน
ผมคาดว่าโครงการนี้จะเกิดประโยชน์อย่างสูงเรายังมองไปถึงทางมัสยิดต่างๆด้วยซึ่งเรากำลังตั้งโครงการขึ้นมาแล้วตั้งงบประมาณครูสอนศาสนาที่ขาดแคลนเงินเดือนเหมือนกัน
บุคลากรครู นะครับนี่เราถึงต้องใช้งบประมาณถึง หกสิบสามล้านกว่า นะครับแล้วก็ ในปทุมธานี เนี่ยต้องจ้างครูจ้างแล้วกันเรียกครูจ้างแล้วกัน
เราก็ต้องจัดสรรให้เท่าเทียมกัน
ถึง สามร้อยสี่สิบสี่คน
นางสาววราปรเพียรทันอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีกล่าวว่าขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่มอบโอกาสดีๆให้กับ
ซึ่งคงจะ มากที่สุดอะคงไม่มีจังหวัดที่จ้าง ขนาดนี้สามร้อย สี่สิบสี่อัตรา
ได้จัดสรรงบประมาณโครงการจ้างบุคลากรการเรียนการสอน
พวกเราจำนวนยี่สิบอัตราและเราหวังว่าเราจะนำความรู้ความสามารถทักษะต่างๆที่พวกเรามีนั้นไปพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพมีประสบการณ์ที่ดีและเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อสังคมต่อไป
ให้แก่สถานศึกษานะคะโดยวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะคะ ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวนยี่สิบ อัตราในครั้งนี้นะคะ พวกเรานะคะครูพิเศษสอนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี
นายนายฤทธิชัยภูศรีนาคอาจารย์โรงเรียนวัดละมหาเมฆกล่าวว่าตลอดเวลาที่ผมเป็นครูที่จังหวัดปทุมธานีมองเห็นว่าอกจังหวัดปทุมธานีมองเห็นความสำคัญของการศึกษามากเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับพวกเราพวกเราสัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของเด็กของเราให้ประสิทธิภาพต่อไปเป็นคนเก่งคนดีของสังคม
ขอขอบคุณนะคะ ท่านพลตำรวจ โทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราจำนวน ยี่สิบอัตรา และเราหวังว่านะคะเราจะนำความรู้ความสามารถ นะคะทักษะต่างๆที่พวกเรามีอยู่นั้นไปพัฒนานักเรียนนักศึกษา